สวัสดีครับ วันนี้พบกับจ่ากรลองยิงอีกแล้วครับ นี่วันนี้นะครับ จะมาเจอน้องอินฟิครับ 6 นิ้ว นะครับ เป็นปืนในฝันอีกกระบอกหนึ่งของจ่านะครับ ซึ่งก็ได้แต่ฝันนะครับ เพราะว่า ค่าตัวน้องเขา ตัวนี้ 390,000นะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ท่านนำปืนมาให้จ่าได้ลองยิงทดสอบดูกลุ่มกระสุนนะครับ คุณสมบัติตัวปืนจ่าไม่พูดนะครับ เพราะว่ามีหลายช่องเขารีวิวไปแล้วนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวจ่าก็จะยิงที่ นะครับระยะ 25 เมตรนะครับ ให้คุ้มกับเป็นปืนที่ INFINITY 6 นิ้วนะครับ ไปยิงใกล้จะเสียปืนหมดนะครับ แต่ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ ก็ คนยิงด้วยนะฮะ ปืนอาจจะดีอยู่แล้วล่ะนะครับ โอเค INFINITY ครับ ลำ 6 นิ้ว ที่ระยะ 25 เมตร นัดแรกจัวไปที่ วง 8 นะครับ ต่ำไปนิดนึง วง 8 5 นาฬิกา นัดที่ 2 อยู่ใกล้ๆกัน ปืนนี้ไม่ได้ปรับนะครับ เดิมๆมายังไงก็ยิงอย่างนั้นครับ ดูกลุ่ม ไปแล้วครับ อันนี้ ขอดูกลุ่มหน่อยนะครับ แต่ปืนก็ยัง ยิงต่ำอยู่นะครับ ผมก็ปรับไปไม่เยอะนะครับ เกรงใจเจ้าของปืน เดี๋ยวนัดแรกครับ นัดแรก เข้าแล้วติด 9 6 นาฬิกา 10 10 เจ็บครับ
Okay. Yeah.
เนื่องจากปืนใหม่นะครับแมกกาซีนยังแข็งอยู่ตะกี้มีการติดขัดผมก็เลยใส่แม็กละ5นัดนะครับ นัดนี้ออกขวา10นัดนี้ออกซ้ายไปซ้ายเข้าขวานะครับมือล้าละ โอ้ ไม่ได้พักเลยนัดนี้ออกไปที่วง8 7 นาฬิกา นัดนี้คนนะครับเป็นเพราะคนแล้ว10หมดครับ ปืนเคลียร์ โอ้โหปืนใหม่ครับแข็งอ่ะปืนปลอดภัยครับ โอ้โห2 3 4 5 9 5โอ้ เป็นเพราะคน <laughs> นั่นนี่ ครับ ไปกลุ่มอันนี้ปืนเพิ่งเอามายิงที่นี่ครั้งแรกนะครับ ก็ เป็นเพราะคนด้วยนะครับ แต่กลุ่มยังอยู่ประมาณนี้เพราะว่ายังไม่คุ้นชินนะครับแต่ก็อันนี้25 เมตรนะครับ ด้วยลูกซ้อมนะครับก็ ถือว่า สมราคาแล้วครับถ้าคนอื่นถ้าเขายิงคนยิงเก่งก็จะยิงดีกว่านี้นะครับอันนี้จ่าเพิ่งได้ลองยิงได้ลองจับนะครับถือว่า สวยงามครับเดี๋ยวถ้าลองเดี๋ยวขอลองอีก สัก2ชุดแต่หาดูกระสุนก่อนไม่รู้จะพอหรือเปล่า ครับ จ่าจนนะครับก็จ่ากรลองยิงครับจากสนามยิงปืนป.7 จังหวัดเชียงใหม่กับ INFINITY 6 นิ้ว ขอบคุณครับ